โอ้ยบ่อล่อของเรา ตอนนี้ได้5ตะกร้าแล้วนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ หมอกจัดมากนะครับ ไปตกปลากดมาเมื่อคืนยังไม่ได้นอนนะ
ใครก็ฉีดยาที่ไหน
นี่มาขึ้นปลาต่อครับ จะเป็นบ่อที่เขาทำต่อจากท่าจีนนะ เขากางไว้ตั้งแต่ตอนยังไม่แห้งเลย
ใช่ พอน้ำแห้งมันก็จะลงไป
โอ้ดูฮะ ปลาขาวครับปลา
ไม่มีผักบุ้งโอ้ย เอาผักบุ้งมาปักสักกอง
ยังเยอะเลย
กว้างวายาววากลางคืน
หูยปลาแห้งเยอะ มีรถเครนด้วย รถเครนคันนี้20 ตันนะเนี่ย เครน20 ตัน เรียกว่าอะไรนะพี่ คันโพง เยอะเลย ตักขึ้นไปแล้วครับปึ๊บ15 วัน จับทีหนึ่ง เขาเรียกว่าบ่อเป็นบ่ออะไรพี่
บ่อล่อ
บ่อล่อ น้ำมันขึ้นใช่ไหมมันก็จะปลามันจะเข้ามา เปิดเราต้องเปิดไว้ตลอดใช่ไหม
ใช่
เปิดไว้15 วันจับทีหนึ่ง
ใช่
นี่ฮะ อันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ เวลาน้ำขึ้นมันก็จะเข้ามา นี่ ปล่อยให้มันเข้ามาแล้วก็เอาอาหารล่อไว้ แล้วก็ปิดนะ เวลาน้ำลงเราก็วิทย์อันนี้เราต้องวิทย์ช่วงเวลานี้ตลอดดีงั้นน่ะ
ใช่ เดี๋ยวพอน้ำแดงก็วิทย์ไม่ได้แล้วประมงยาก
นี่ตะเพียน หางแดง ปลาสร้อยปลาแปบ
บักเปี๊ยกนี่ถ้ากลับบ้าน
โอ้ยังสวยเลย แล้วก็สนุกกินเขาละนู่น ไอ้กระยางขาว เต็มเลย15 วัน
งวดนี้เยอะกว่างวดที่แล้ว
ว้า โอ้ปลาสะอาดจริง
เจ๋งไหม
จำจันเลย
งวดที่แล้วนี่ป่านนี้ไปแล้ว3
ได้5ตะกร้าแล้วนะครับ นู่นยังไม่หมดยังไม่หมด ตะเพียนปลาสร้อยปลาสร้อยตัวสวยนะโอ้มีตัวใหญ่เลย นี่ครับปลาสร้อยสร้อยราคาดีนะ ใช่ไหมพี่ ตะเพียน นี่อันนี้ หางแดง โอ้ยปลานิลด้วย ได้มาแล้วก็นี่เอามานั่งคัดใช่ไหมแม่ นั่งคัดปลาแยกกันออก นี่ เสร็จปุ๊บก็มานี่
เดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะ
ตัดหัว
ต้องปั่นก่อนแล้วก็เอาไปตัดหัว
ปั่นเอาเกล็ดออกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็ปั่น
ปั่นเอาเกล็ดออก
เดี๋ยวมาอีกเจ้าหนึ่ง
นี่ทำหลายแบบเลย อันนี้เป็นทำเป็นพวกปลาแห้งปะ
แร่นะปลาเค็ม
เค็ม ไอ้พวกนี้เขา
เนี่ย
อันนี้เอาไปอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ได้ตัวเล็กก็ทำปลาเค็มได้ เหมือนกัน
ท้องดำก็ตัวใหญ่
ปลาเค็มได้เอาไปสับได้ ท้องดำตัวเล็กไม่เอา
ท้องดำตัวเล็กไม่เอา
กินกันนะ